ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มบ่ได้คุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเลยพี่น้อง ครับพ่อแต้มไปธุระมาดึก มาบ่ทันนะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ ว่ามีอาจารย์ได้ได้เข้าอาจารย์ได้ได้หลุดนะพี่น้อง ครับก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มครับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ครับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกแปดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออก ศูนย์ แปด สาม สอง ศูนย์ ห้า ครับเลขล่างก็ออก สาม สองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็ น่าเสียดายพี่น้องเอ้ยมึงดู วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ เน้นที่ศูนย์พี่น้อง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ออก ศูนย์ ห้า นะครับส่วนเลขวิ่งก็ถือว่า สุดยอดพี่น้องเข้าเนาะครับเนาะศูนย์ เก้านี่บ่มานะครับ ครับมื้อนี้ปู่เพิ่นส่งมาให้แล้วพี่น้อง ครับก็จะพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ บนล่าง บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สามกับสี่นะครับ สามกับสี่เน้นที่ เน้นที่สี่พี่น้อง ชัดเจนพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้จับคู่นะพี่น้องเนอะ สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ดนะครับ สามแปด สี่แปด ห้าแปดนะครับ สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้านะครับ เข้าชุดเข้าหาง ครับปูเน้นที่สี่นะพี่น้องเนาะ เน้นที่สี่สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ครับ ครับหลักสามนะพี่น้องเด้อหลักสามก็มักเก่าน้ำเด้อพี่น้อง สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเนาะครับเนาะ ครับและที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนายี่สิบเจ็ดมคหกแปด สามกับสี่เน้นที่สี่พี่น้อง ครับสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด สามแปดสี่แปดห้าแปด สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าพี่น้องสูตรใหม่เอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนพี่น้อง คอยเข่าคอยแตกเนาะพี่น้องเนาะปังๆ จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆ กันทุกคนเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม